สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละ ห้า ตัว และสแกนหุ้นเด็ด อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องบอกไว้เลยว่า หุ้นทั้ง ห้า ตัวที่นำมา เปิดกราฟวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เป็นหุ้นที่ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าทั้ง ห้า ตัว เป็นหุ้นที่ มี Divergence อยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็น Divergence สายกระทิงทั้งหมดนะฮะ ดังนั้น มันจะมีความน่าสนใจ ในช่วงที่เรา มาเจอพอดีนะฮะ เราก็จะสามารถ นำไปเล่นได้นะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็คือ ที ที เอ นะฮะ ที ที เอ นี่ กราฟ เปิดอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูเลยนะครับว่ามันเป็น Divergence ยังไงนะครับ ผมซูมมาให้ดูเลย เป็นข้อมูลแบบช่วงหลังๆล่าสุดเลยนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็น Divergence ตรงนี้ไหมครับ นี่ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับตรงนี้ ตรงนี้เนาะ คร่าวๆนะครับ แล้วก็ภาพในตำแหน่งเดียวกันนะครับ เห็นไหม อาร์ เอส ไอ มัน ลดลงนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ก็คือ Hidden Bullish Divergence นะครับ ก็จะบอกว่าทิศทางต่อไปจะเป็นทิศทางขึ้น นี่ครับ แน่นอนครับ ก็ ผลลัพธ์ก็ออกมาแล้วครับ หนึ่งแท่ง เห็นไหมครับ กลับตัว rebound กลับตัวขึ้นแล้วครับ หนึ่งแท่ง นั่นก็เท่ากับว่าทิศทาง จากนี้ไปก็จะเป็นทิศทางขึ้นนะครับ เราก็มาดูตรงนี้เลยว่า มันจะขึ้นไปตรงไหนนะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับ นี่ครับ ไฮ ไฮที่ก่อนหน้าก็คือบริเวณนี้เนาะ ดังนั้นทิศทางขึ้นในตอนนี้มันย่อมที่จะต้องขึ้นไปหาไฮก่อนหน้านะครับ นี่ถ้าจะขีดเส้นให้ดูแบบ แบบอ่าเข้าใจง่ายๆนะฮะ ตืดก็บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณนี้เลย อ่าบริเวณนี้เลยนั้นก็เท่ากับว่าทิศทางตอนนี้นะครับ มันจะต้อง ขึ้นเพื่อจะไปเทสแถวแถวบริเวณ ห้าจุดสองห้า นะครับ อันนี้คือ ประมาณการนะครับ ประมาณ ห้าจุดสองห้า นะครับ จากตอนนี้ที่ราคาปิดอยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์ เนาะ มันจะ ขึ้นไปเทส ห้าจุดสองห้า นะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าถึง ห้าจุดสองห้า แล้วนะครับ ยืนได้นะฮะ ผมก็เชื่อว่านะครับ มันจะสามารถขึ้นไปที่ตำแหน่งนี้นะฮะ มันจะขึ้นไปที่ตำแหน่งนี้ได้นะฮะ นี่นะครับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้จะอยู่บริเวณราคา ประมาณ หกจุดแปด หกจุดเก้า นะฮะตำแหน่งนี้นะฮะ ประมาณนี้นะประมาณ หกจุดแปด หกจุดเก้า นะครับดังนั้นนะฮะทิศทางตอนนี้นะครับ ดังนั้นทิศทางตอนนี้เนาะ น่าจะ อ่าขึ้นครับขึ้นก็ที่บอกอย่างที่บอกครับตาม divergence ตัวนี้มันก็จะขึ้นไปเทสตัวนี้ก่อนแล้วถ้ามันยืนได้ มันก็คงจะต้องขึ้นนะครับขึ้นไปจนถึง นะครับผมตีคร่าวๆอันนี้คือมันอาจจะไม่เดินทางมาตามที่ผมขีดนะ แค่แค่ แค่ลองสมมุติให้ดูนะฮะว่าถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นไปถึงตรงบริเวณนี้นะฮะ ก็ณตอนนี้นะครับผมมองว่า คนที่ไม่มีของเนาะจะอยากจะเล่นแล้วก็สนใจจะเล่นเลยนะฮะก็ เก็บช่วงนี้เลยครับเก็บบริเวณช่วงนี้เลยฮะช่วงนี้ก็คือช่วงอ่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงราคาแถวๆเนี่ยในกรอบในกรอบเนี้ยครับในกรอบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะย่อลงมา อีกจนถึง สี่จุดหก ไหมนะฮะเพราะตอนนี้มัน สี่จุดเก้า แล้วถ้ามันย่อถึง สี่จุดหก แสดงว่ามันย่อเยอะมากดังนั้นนะฮะผมมองกรอบตรงนี้ดีกว่า มองกรอบว่าถ้ามันย่อนะฮะก็ประมาณ สี่จุดแปด ช่วง สี่จุดแปด ถึง ห้า บาทนะฮะช่วงนี้ ช่วง สี่จุดแปด ถึง ห้า บาทเนี่ย เป็นช่วงเข้าเข้าซื้อเข้าเก็บนะฮะ คิดว่ามันไม่น่าจะย่อลงมาจนถึง สี่จุดหก นะฮะ มันจะเยอะเกินไปนะครับถ้าถ้าดูตามหลักแล้วนะฮะตามตามหลักแล้วก็ ถ้าจะย่อจริงๆก็น่าจะประมาณสัก สี่จุดแปด นะฮะ ผมก็สรุปให้อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะให้ดู ให้ดูแถวบริเวณช่วงแรกก็คือ สี่จุดแปด ถึง ห้า บาทนี่แหละครับเป็นช่วงเก็บสะสมช่วงแรกนะฮะ ถ้ามันยังอยู่ในระยะนี้แล้วไม่หลุดต่ำกว่านี้นะครับก็โอเคเลยตามแผนนะเข้าเก็บสะสมช่วงนี้แล้วก็ถือต่อไปเลยครับเพื่อให้มันไปทดสอบที่ ห้าจุดสองห้า ถ้ายืนได้มันก็จะไปที่ หกจุดแปด หกจุดเก้า นะฮะสำหรับ ที ที เอ เนาะ ส่วน ราคาไหนที่ที่จะเป็น stop loss cut loss นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่า จริงๆอย่างที่ผมบอกครับแนวแนวที่เป็นแนวแบบ จะเปลี่ยนเทรนจริงๆมันจะคือ สี่ ประมาณ สี่จุดหก อ่ะประมาณ สี่จุดหก แต่ว่า แต่ว่าเมื่อกี้ที่ที่คุยกันก็คือว่าให้เข้าเก็บบริเวณ สี่จุดแปด เนาะ สี่จุดแปด ถึง ห้า บาทเนาะเข้าเก็บบริเวณนี้นะฮะ ถ้าดังนั้นนะถ้าถ้าจะเอาเป็น stop loss cut loss นะครับก็ตั้งไว้สักประมาณสัก สี่จุดเจ็ด นะฮะ ก็ตั้งไว้สัก สี่จุดเจ็ด สำหรับ stop loss cut loss นะฮะแต่ด้วยความที่ เรามองเห็นตอนนี้เนาะ มันมี divergence มี hidden bullish divergence อยู่มันเป็นทิศทางขึ้นนะมันก็ไม่น่าจะโดนทุบหลุดลงมาให้เราต้อง cut loss หรือ stop loss นะครับทิศทางมันควรจะไปตามทฤษฎีของตัวมันมากกว่านะฮะ ก็คือเป็นไปทางขึ้นนะฮะ ยังไงใครสนใจตัวนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้าเข้าซื้อก็ช่วงนี้ช่วง อ่า สี่จุดแปด ถึง ห้า บาทนะฮะ ลองดูนะครับ เพื่อไปทดสอบ ห้าจุดสองห้า แล้วก็ อ่า หกจุดแปด หกจุดเก้า ต่อไปเนาะในอนาคต โอเคครับสำหรับ ที ที เอ ก็ตามนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ มาดูตัวที่สองกันเลยนะฮะ ตัวที่สองเป็นตัว ที อาร์ ยู บี บี นะครับ ที อาร์ ยู บี บี ไทยรับเบอร์นะครับ บริษัทไทยรับเบอร์ลาเทค ที อาร์ ยู บี บี ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มี Hidden Bullish Divergence เหมือนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวนะฮะ อ่า นี่ แล้วก็ ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะ เอียงลง อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้ยกตัวขึ้น อันนี้ เอียงตัวลงนะฮะ ก็เป็น Hidden Bullish Divergence นะฮะ ทิศทางต่อไป ก็เป็นทิศทางขึ้น ตอนนี้ก็ล่าสุดก็มีแท่งเขียว เปิดฉากมาให้เราได้รู้แล้วนะฮะว่ามันเป็นไปตามทฤษฎีนี้นะฮะ ดังนั้นนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะมันเป็นหุ้นสายเก็งกำไรหุ้นสายซิ่งนะครับ ที อาร์ ยู บี บี ใครที่เป็นสายซิ่ง สายเก็งกำไรสายปั่นสายอะไรที่แบบ ชอบแบบมีเจ้าลากอย่างเงี้ย ตัวนี้เหมาะสำหรับท่านครับ และณตอนนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะสำหรับในการซื้อนะฮะ เพราะว่าเพราะว่านะครับ ถ้าดูจากดูจากตอนนี้นะฮะ คิดว่าเลยนะครับ คิดว่า ตรงบริเวณนี้มันต้องขึ้นมาเทสแน่ๆฮะ บริเวณแถวสองบาทนะครับ ต้องขึ้นมาเทสแน่ๆ ส่วนจะไปถึง สองจุดสอง หรือมากกว่า สองจุดสอง ไหม ก็ใช้สองบาทตัดสินนะครับ ถ้าสองบาทยังยืนได้นะฮะ ยังยืนได้ ยังยืนบริเวณสองบาทได้ สองจุดสอง นี่ก็จะได้เห็นและอาจจะได้เห็นมากกว่านั้นด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่จะเล่นนะครับ ที อาร์ ยู บี บี ในช่วงนี้นะครับ อาศัยจังหวะ เก็งกำไรในช่วงนี้เลย เพราะว่ามัน มัน มัน rebound ขึ้นแล้ว เพราะมันมีตัว Hidden Bullish Divergence อ้างอิงอยู่นะฮะ มัน rebound มาหนึ่งแท่งละ อย่างนั้นเราก็คงต้อง เข้าซื้อนะครับ บริเวณราคา หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุด แปดห้า ได้นะฮะ บริเวณเนี้ย หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปดห้า สามารถเข้าซื้อบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็ถือไปลุ้นสองบาทนะครับ จะผ่านหรือไม่ผ่านสองบาทก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ผ่านเราก็ขายทำกำไรก่อนนะครับ ถ้ามันผ่านแน่นอนครับ จะได้ไปลุ้นที่ สองจุดสอง หรือมากกว่านั้นนะครับ สำหรับ ที อาร์ ยู บี บี เนาะ ส่วน ส่วนนะครับส่วน stop loss cut loss นะครับจริงๆก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ stop loss cut loss นะครับ หนึ่งจุดหก ประมาณ หนึ่งจุดหก นะฮะ คืออย่างอย่างที่บอกครับหุ้นตัวนี้มันจะเป็นหุ้นซิ่งหุ้น หุ้นเจ้าพาลากอะไรเงี้ยระยะ ช่วงของราคามันจะเยอะหน่อย ดังนั้นกว่ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มกลับมาเป็นขาลงอะไรเงี้ยที่ว่ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มแล้วจริงๆเนี่ย จุด cut loss stop loss มันจะต้องอยู่ต่ำเสมอเหมือนจุดเป้าหมายหรือว่าที่มันลากราคาขึ้นไปมันลากขึ้นไปเยอะก็เท่ากับว่าเป้าหมายมันมีเยอะ มัน ดังนั้นมันก็จะตรงข้ามกันนะฮะดังนั้น คนที่เล่นจะต้องเป็นคนที่รับความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับการเล่นหุ้นซิ่งหุ้นปั่นหุ้นเจ้า คุมอยู่อะไรเงี้ย ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับ ที อาร์ ยู บี บี เนาะ หนึ่งมันมี Divergence Hidden Bullish Divergence อ้างอิงว่าทิศทางต่อไปมันจะขึ้น ถ้าเรา เล่นตามกราฟนะครับ เราก็จะเข้าซื้อบริเวณช่วงนี้แหละฮะช่วงปัจจุบันนี้แหละ แล้วเราก็ไปลุ้น สองจุดสอง บาทถ้ายืนได้ก็ไป สองจุดสอง หรือมากกว่านั้นอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเล่นตามแผนนี้นะครับ ยังไงลองดูแล้วกันครับสำหรับตัวนี้ใครสนใจเอาไปพิจารณาดูอีกทีนะครับ เรามาดูตัวต่อไปดีกว่าครับตัวต่อไป ตัวต่อไป มาดูตัวนี้แล้วกัน มาดู จี แคป ดีกว่าครับ จี แคป อ่า จี แคป นี่ ผมเคยพูดไปแล้วใน อี พี ที่สามสิบสองนะครับ จี แคป นะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลตอนที่คุย อี พี สามสิบสองนะครับเนี่ยผมตีเส้นไว้ เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะผมตีเส้นไว้ ว่าทิศทางมันจะไปประมาณนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันก็ไปตามที่ มันก็ไปตามที่คาดการไว้หน่อยนึงแล้วนะฮะก็คือเหมือน เหมือนตอนนี้เห็นไหมครับที่ผมขีดไว้มันจะพักตัวก่อน แล้วก็จะขึ้นไปครับเห็นไหมวันนี้ก็ปิดขึ้นมา ตามนี้นะฮะ ก็อาจจะไปตามเส้นสีแดงที่ผมทำเป็น ไกด์ไลน์ไว้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแล้วกันเนาะสำหรับ จี แคป นะครับตัวนี้ ที่จะให้ดูนะปัจจุบันตอนนี้เลยก็คือไม่ได้ให้ดูว่ามันมันจะไปตามที่ผมว่าไหมนะแต่จะให้ดูตอนนี้ครับสิ่งที่มันจะมายืนยัน ตัวที่ จะไปตามที่ผมทำ เส้นสีแดงไว้ไหมเนี่ย คือตอนนี้คือตรงนี้เลยฮะล่าสุดเลยฮะ เนี่ยฮะถ้าใครไม่สังเกตดีๆก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้ ตรงนี้นะฮะถ้าใครไม่สังเกตดีๆมันจะเป็นคล้ายๆมันจะเป็น hidden bullish divergence แบบหน่อยๆมันจะไม่แบบชัดเจนเหมือน เหมือนที่เราเห็นตัวก่อนๆหน้านะฮะ คือ คือตรงนี้นะฮะ อ่าโลนี้กับโลนี้นะฮะโลนี้กับโลนี้ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่ากันนะฮะโอเคนะครับ low นี้กับ low นี้ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่ากันนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นะครับ low สองตัวนี้นะฮะแท่งนี้กับแท่งนี้นะครับมัน หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่ากัน แต่ low นี้นะฮะ เห็นไหมฮะแต่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะเอียงลงนะครับ คือถ้ามองดีๆมันจะเอียงลงแบบนี้ก็ถือว่าเป็น hidden bullish divergence เหมือนกันแต่เป็นแบบอ่อนๆนะมันจะไม่ชัดเจนดังนั้นคนที่ ไม่สังเกตก็จะมองไม่เห็นนะตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งที่เอามาอ้างอิงว่าทิศทางต่อไปมันจะขึ้น ก็แน่นอนครับว่า พอมันเจออย่างนี้แล้วก็ มันก็ขึ้นมาแล้วครับนี่วันนี้ก็ขึ้นแรงเช่นกันนะฮะ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้มีไว้เพื่อมาหนุน ตามที่เราได้วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรกนะฮะว่ามันจะไปตามนี้เนาะเมื่อมันมีอันนี้มาหนุนให้เห็นล่าสุดเลยก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ อ้างอิงได้ อีกอันหนึ่งเนาะ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับว่ามันจะไปตามที่ ผมทำเส้นสีแดงไว้ไหมนะครับว่ามันจะไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด แล้วไปต่อถึง หนึ่งจุดเก้า บวกไหมนะฮะก็ลองติดตามดูนะครับแต่ถ้าถามว่าที่วิเคราะห์ไว้นะครับมันก็จะไปได้ถึง หนึ่งจุดเก้า บวกนะฮะ สำหรับตัวนี้เนาะ ไปได้ถึง หนึ่งจุดเก้า บวกนะครับในอนาคตอาจจะไปถึง มากกว่านี้นะฮะก็ค่อยติดตามไปทีละ ระยะเวลาแล้วกันนะครับตามช่วงเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็นี่นะฮะเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ใครมี จี แคป อยู่ก็ ถือลุ้นต่อนะครับ ส่วนใครที่ไม่มี จี แคป นะครับอยากจะเล่นช่วงนี้ คือตอนนี้ก็คงต้องถ้าจะเล่นช่วงนี้ก็คงต้องมาอาศัยดูตามแนวรับนะครับตอนนี้ก็แนวรับก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเจ็ด ก็ลองดูนะครับถ้ามันย่อลงมานิดนึงถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ด ก็ ถ้าจะเข้าซื้อก็ ก็โอเคครับที่จะเล่นสำหรับคนที่ ยังไม่มีของเนาะ แล้วก็ลอง หาจุด stop loss cut loss ด้วยนะครับเวลาเข้าซื้อไปแล้วนะฮะ ถ้าเข้าซื้อได้บริเวณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แถวๆเนี้ย หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดห้าห้า อะไรบริเวณเนี้ยเนาะ ก็อาจจะ ทำวินัยให้ตัวเองนะครับตั้ง stop loss cut loss ไว้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เลยก็ได้นะครับถ้า เรารับความเสี่ยงได้แบบพอดีพอดีนะ ก็อาจจะตั้ง หนึ่งจุดห้า เป็น stop loss cut loss ไปเลยอะไรเงี้ยสำหรับคนเข้าใหม่เนาะแต่สำหรับคนที่แบบ แบบเข้ามาในราคาทุนต่ำๆแบบ หนึ่งจุดสาม อะไรเงี้ยก็ไม่น่าห่วงฮะก็สามารถถือต่อไปได้เลยนะครับไปลุ้นที่ อ่านู่นนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า มากกว่ามากกว่า หนึ่งจุดเก้า อะไรเงี้ยตามลำดับ เนาะ โอเคครับ จี แคป ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ไปดูหุ้น เอ ยู นะครับ After You หุ้น เอ ยู ตอนนี้นะครับก็ อ่าตอนนี้ก็เป็นยังไงครับ เหมือนกันนะครับลักษณะนี้ โลของตัวนี้ประมาณ เก้าจุดสี่ห้า อันนี้ก็ เก้าจุดสี่ห้า นะครับ คือลักษณะนี้ ก็เป็น Hidden Bullish Divergence เหมือนกันนะครับแต่เป็นแบบอ่อนๆนะคือแบบพรางตาครับแบบคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะฮะ คนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับบริเวณ เนี่ยเห็นไหมฮะโลก็คืออันนี้โลเท่ากัน แต่อันนี้ก็จะออกไปทางลงนิดนึง นี่นะฮะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็ เหมือนกันครับทิศทางต่อไปก็คือจะเป็น ทิศทางขึ้น ก็ถามว่าจะขึ้นไปตอนไหนนะขึ้นไปตรงไหนนะฮะแน่นอนครับเราก็มาดูตามไฮมันนะไฮของที่มันมีก่อนหน้านะฮะ นี่นะก็บริเวณนี้นะครับ ก็ตีไว้บริเวณนี้ บริเวณนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีตัวแนวต้านอยู่บริเวณนี้พอดี นี่นะครับตอนนี้ปิดล่าสุดปิดที่ สิบจุดสอง เนาะปิด สิบจุดสอง บริเวณข้างบนนี้มันคือ สิบจุดเก้า นะครับ อ่าบริเวณข้างบนนี้คือ สิบจุดเก้า ที่เส้นแนวต้านสี เหลืองนี่นะฮะ สิบจุดเก้า ตอนนี้ สิบจุดสอง นะครับแน่นอนว่าทิศทาง ย่อมที่จะต้องขึ้นไปทดสอบ ขึ้นไปทดสอบอ่า ก็แน่นอนนะครับว่า อ่าเมื่อเราเห็น เป็นอ่า Hidden Bullish Divergence แล้วนะฮะทิศทางต่อไปก็เป็นทิศทางขึ้นเนาะ แบบนี้มันก็ย่อมที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สิบจุดเก้า เนาะ ถ้าผ่าน สิบจุดเก้า ก็น่าจะไปบริเวณอ่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่อนะครับ ก็คงจะไปบริเวณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่อ อันนี้ก็ไปดูทีละ step แล้วกันนะครับสำหรับตัว เอ ยู นะครับแต่ที่ทางใกล้สุดนี่ก็คือ คงจะต้องวิ่งขึ้นไปทดสอบ อ่าบริเวณ สิบจุดเก้า นะฮะ ยังไงลองดูนะครับสำหรับคนที่ จะเล่นนะฮะ ช่วงนี้นะฮะก็ลองดูนะครับแนวรับก็ถ้าจะซื้อแบบช่วงนี้ก็คงจะอาศัยจังหวะ นี่แหละครับแถวแถวสิบบาทเนี่ยนะเข้าซื้อ หาดูนะครับว่าถ้ามันยอดลงมาสักนิดนึงเดี๋ยวบริเวณสิบบาทเนี่ยก็โอเคที่จะเข้าซื้อนะครับแล้วก็ไปลุ้น สิบจุดเก้า ลุ้น สิบเอ็ดจุดแปด อ่าบริเวณนี้ อ่านี่นะครับลุ้นทีละ step ดูนะฮะถ้ายืนได้มันก็จะไปต่ออีกนะครับ สำหรับ เอ ยู เนาะ สำหรับ คนที่ มีทุนต่ำก็ไม่น่าจะไม่น่าห่วงครับเพราะว่ามันเป็นทิศทางขึ้นอยู่ แล้วก็ราคา stop loss cut loss นะฮะ ถ้าคนที่ ขอแบบรับความเสี่ยงแบบ สูงไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอาชักซักนะครับเอาสัก เก้าจุดเจ็ด นะฮะ เป็น stop loss cut loss ก็ได้นะครับ ตัว เอ ยู เนาะ โอเคก็ เอ ยู ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับลองไป วิเคราะห์ลองไป ตรวจสอบดูอีกทีนึงนะครับถ้าสนใจนะครับลองไปพิจารณาดูเนาะ มาดูตัวสุดท้ายเลยนะครับตัวสุดท้าย มาดู เอ เอ็ม เอ นะครับ เอ เอ็ม เอ เอ เอ็ม เอ นี่โอ้ เอ เอ็ม เอ นี่คือ เป็นอ่า Hidden Bullish Divergence ชัดเจนนะครับดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับนี่นะดูจากตัว โลนี้กับโลนี้นะฮะ นี่นะ อ่าแล้วก็เทียบกับ บริเวณนี้นะ นี่นะครับอันนี้เป็น Hidden Bullish Divergence ชัดเจนนะฮะที่ทางต่อไปมันจะขึ้นนะฮะ มาดูแนวต้านบริเวณนี้ แนวต้านบริเวณนี้นะครับก็แน่นอนว่านะครับ มันจะต้อง ค่อยๆขึ้นไปเทสตรงบริเวณสัก หกบาท ประมาณหกบาทนะครับ แถวนี้ประมาณหกบาท หกบาทสิบห้าด้วยนะฮะ ประมาณหกบาทสิบห้านะครับตอนนี้มันปิดที่ ห้าจุดห้าห้า มันจะขึ้นไปเทสหกบาท สิบห้าตังค์นะครับก็ หกจุดหนึ่งห้า เนาะ หกจุดหนึ่งห้า อ่า ถ้าคนที่จะเข้าซื้อณตอนนี้เลยไม่มีของนะครับอยากจะเข้าซื้อนะครับ ผมคิดว่านะครับบริเวณสัก ห้าจุดห้า หรือต่ำกว่า ห้าจุดห้า นี้ก็คือน่าสนมาก เพราะว่ามันมันอาจจะเป็นไปได้ว่าหุ้นตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเขียวต่อเนื่องนะมันอาจจะมีแดงมาอีกครั้งหนึ่งนะ มาพักมารับเพื่อที่จะมารับเราขึ้นรถนะฮะ ดูลองดูนะครับบริเวณ ห้าจุดห้า หรือต่ำกว่า ห้าจุดห้า นะฮะที่จะเข้าซื้อเนาะแล้วก็ถือไปลุ้นที่ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ แต่ถ้ายืนได้อีกนะครับก็คงจะนี่แหละฮะแถวนี้เลย อาจจะโดดขึ้นมาตรงนี้ไปเลยนะฮะ นี่นะอาจจะโดดขึ้นมาจนถึงแบบเจ็ดบาทสิบห้าเลยนะครับ จากหกบาทสิบห้าไปเจ็ดบาทสิบห้าเลยนะครับถ้ายืนได้เนาะ สำหรับคนที่สนใจนะครับคิดจะเล่นตัว เอ เอ็ม เอ นะฮะ ส่วน stop loss cut loss ก็วางไว้ประมาณสัก ประมาณสัก ห้าจุดสาม ก็ได้ครับ รับความเสี่ยงได้ ไม่มากนะฮะก็ใช้ ห้าจุดสาม นะ แต่ถ้าคนรับความเสี่ยงมากได้ก็อาจจะแบบรอจนแบบห้าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คน ที่จะวาง กรอบวินัยให้กับตัวเองนะครับ stop loss cut loss แต่ว่าทิศทางในตอนนี้ก็นั่นแหละฮะมี hidden bullish divergence อ้างอิงอยู่ก็บ่งบอกว่ามันจะไปขึ้นไปทางขึ้นเนาะ ยังไงใครที่ ชอบตัวนี้นะครับก็ลองดูนะครับ พิจารณาดูเอานะครับว่าจะ เล่นหรือจะลงทุนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับ วิเคราะห์กราฟหุ้นห้าตัวก็ครบแล้วนะครับทั้งห้าตัว ต่อมาเรามาดูในส่วนของ อ่าในส่วนของสแกนหุ้นเด็ดกันนะครับอ่าผมจะมาดูในส่วนของสแกนหุ้นเด็ดกันนะครับ ก็ตามเคยนะครับ เปิดกราฟเซตไว้ก็ดูมานิดนึงนะฮะว่าตอนนี้ วันนี้ปิดเป็นแท่งสีแดงนะแท่งสีแดง วิ่งไปวันนี้นะฮะวิ่งขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ ยืนไม่ได้เนาะยืนไม่ได้ก็เลยลงมาสุดท้ายก็มาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก นะฮะ ก็ดูจาก สถานการณ์ช่วงนี้เนาะก็สถานการณ์โควิดนะฮะ แล้วก็กรอบกรอบช่วงนี้เหมือนเหมือนเป็นกรอบ อ่าพักตัวฮะเซตเป็นกรอบพักตัวนะฮะเนี่ยครับมันน่าจะเป็นกรอบพักตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ กรอบนี้นะคือกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ยังยืนไม่ได้เลยนะครับ ก็กรอบอาจจะมีการปรับแคบลงมานะน่าจะเป็นสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับในวันต่อไป น่าจะเป็นในกรอบนี้นะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูแล้วกันนะครับ ใกล้สิ้นปีนะครับมันยังไงก็ถือว่าเป็นช่วงที่ เซ็ต พักตัวนะฮะ แต่หลายโบรกก็บอกว่า ปีหน้าจะทะลุทะลวงนะฮะแบบประมาณว่า ตลาดจะ ขึ้นต่อไปโอ้พันห้าพันห้าห้าร้อยห้าสิบพันหกพันหกร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่เอาเรื่องของ ที่สั้นๆนี้ก่อนนะช่วงช่วงนี้นะฮะช่วงปรับตัวช่วงพักตัวเนาะ สำหรับตลาด ครับก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็มาสแกนหุ้นดีกว่าครับสแกนหุ้น ผมจะสแกนหุ้นสูตรแรกนะครับหุ้นเด็ดต้นทางพร้อมแล้วนะครับจะสแกนแล้วนะครับ อ่าหุ้นเด็ดต้นทางของ อี พี นี้นะครับ ติดหนึ่งตัวนะครับคือตัว เจ เอ็ม ที นะครับ ติดหนึ่งตัวคือตัว เจ เอ็ม ที นะครับ ยังไงก็ลองเอาไป ดูแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นหุ้นเด็ดต้นทางเนาะ ใครสนใจก็ลองเอาไปเปิดกราฟเช็คดูนะครับ เจ เอ็ม ที หุ้นเด็ดต้นทางวันนี้สแกนติดหนึ่งตัวนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับสแกนแล้วนะครับ สแกนแล้วนะครับได้หลายตัวพอควรนะครับมี เอ จี อี เอ เจ อี ซี แอล เอ็ม ที ซี Noble เอส เค อี Synnex ธานี ที พี ไอ พี แอล ยู เค อี เอ็ม วาย จี จี นะครับก็ทั้งหมดนะครับที่สแกนได้ณตอนนี้เป็นหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับเป็นสูตร หุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับใครชอบตัวไหนลองเอาไปเปิดกราฟ เช็คดูนะครับว่า เข้าตาตัวเองไหมนะครับตัวไหนเข้าตาไม่เข้าตาก็ ลองตัดทอนดูนะครับให้เหลือน้อยที่สุดที่ตัวเองจะ จะเล่นนะครับที่ว่ามั่นใจนะฮะ เพราะว่าหุ้นเหล่านี้ก็มันเป็นหุ้นที่เรา ทำการตั้งเงื่อนไขและคัดเอ่อคัดกรองออกมาแล้วนะครับเป็น สูตรหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับถ้าใครที่แบบ ขี้เกียจหาหุ้นเนาะก็นี่แหละครับเอาไปเลยครับเอาไป ทั้ง list เลยครับเอาไปตัดออก ตรวจสอบเช็คดูเปิดกราฟดูนะฮะว่าตัวไหน เหมาะกับตัวเองชอบตัวไหนก็ไปเล่นตัวนั้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชม เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะหรือว่า เพิ่งจะเห็น channel นี้นะฮะ ส่วนใครที่ ติดตามกันมาก็เดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปต่อๆไปนะครับก็อัปเดตเรื่อยๆครับมีทุกวันนะฮะ คลิปอยู่กันไปนานๆครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนาะยังไงก็ ฝากทุกท่านนะครับก็ รักษาตัวเองนะครับดูแลตัวเองให้ ดีที่สุดนะครับ ให้ตัวเอง ปลอดภัยนะครับ จะได้ห่างไกล จากโรคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือโรคอื่นก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้ก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิป อี พี ต่อไปนะฮะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ